เรียนรู้ประสบการณ์งานพัฒนาชุมชน ในรายการ พูดจาภาษาไทบ้าน สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผมกับคุณหมอผึ้งนะครับ คุณหมอผึ้งเจ้าเก่า ครับ วันนี้เราอยู่ในรายการพูดจาภาษาไทยบ้านนะครับ วันนี้ผมกับคุณหมอผึ้งนะครับสัตวแพทย์หญิงณัฐไทย วนาเฉลิมอ่าตอนนี้มีตำแหน่งใหม่ละ นักวิชาการศิลปะศึกษา
ได้ละ ไม่ใช่ อีสานศึกษา
อีสานศึกษาโอ้แต่ว่าเป็นเรื่องศิลปะ พุทธศิลป์
ใช่ เวลาไปบรรยาย พวกมหาลัยเขาอวยยศให้ เราก็รับไว้ <chuckles> เขายอง
<laughs> คอยยองคอยยอง ก็เก็บไว้
เก็บไว้
เนาะ ใช่แล้ววันนี้ผมกับคุณหมอผึ้งเนี่ยจะพามาเที่ยวชมดูพระไม้ นะครับพอดีว่าด้วยความชอบส่วนตัวด้วยแหละ
ค่ะ
อ่าแล้วพอดีคุณหมอผึ้งก็มีความรู้เรื่องนี้เยอะ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราจะมาดูพระไม้กันอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละ
อืม
อยู่ข้างๆด้านหลังอ่าหอศิลป์เนาะ
หอศิลป์มหาวิทยาลัย
อยู่ที่อาคารพิพิธภัณฑ์พุทธศิลป์อ่า
อ๋อใช่
นะแต่ว่าเวลามาเนี่ยจะไม่เจอคำนี้นะครับ
อืม
เพราะเขาจะใช้ภาษาอีกตัวหนึ่งเขียน เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาทำภาษาอะไรแล้วตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยนะครับเดี๋ยวจะให้คุณหมอผึ้งเนี่ย เป็นไกด์พาเที่ยววันนี้นะครับ
ไปค่ะ
อ่ะไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้า หอพิพิธภัณฑ์พุทธศิลป์นะคะ ตอนแรกที่พี่ตู้บอกว่าเรามาเราไม่เจอป้าย เพราะว่าตัวอักษรเนี่ยก็จะไม่ใช่อักษรไทยธรรมดา แต่เรียกว่าเป็นอักษรธรรมอีสาน อักษรธรรมอีสานเนี่ยพัฒนามาจากอักษรสกุลยวน เอ้ย อักษรสกุลมอญ ก็คือเป็นอักษรยวนตั้งแต่สมัยพญาเมงราย อ่า อย่างช้าก็พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเรื่อยมาจนเป็นอักษรธรรมอีสานของบ้านเราเนาะ อักษรธรรมอีสานก็จะใช้สำหรับในการเขียนเกี่ยวกับพวกคัมภีร์บทสวดมนต์อะไรต่างๆ แล้วถ้าเป็นพวกนิทานก็จะเป็นอักษรไทยน้อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์พุทธศิลป์แล้วนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละ วันนี้เดี๋ยวจะมาฟัง เรื่องเล่าเกี่ยวกับพระไม้ ความรู้นะเป็นความรู้ดีกว่า
ค่ะ
ที่ทางคุณหมอผึ้งเนี่ยจะมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ ก่อนที่เราจะรู้จักพระไม้มันต้องรู้ว่าพระไม้มาจากไหนอย่างไงที่มาที่ไปนะครับแล้ววันนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่พระไม้ของภาคอีสานด้วย
ค่ะ
นะครับที่ทางอาจารย์นิยมวง
วงพงคำ
อ่าเป็นผู้รวบรวมเนาะจากงานวิจัยของอาจารย์เองนะครับปัจจุบันอาจารย์ก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีด้วยนะครับ
ฝ่ายศิลปวัฒนธรรม
ครับผมอ่าเดี๋ยวให้คุณหมอผึ้งเล่าให้ฟังนิดนึงว่าพระไม้อีสานนี่มันยังไงมายังไงยังไงครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาฟังเรื่องพระไม้จากคุณหมอผึ้งนะครับ
ค่ะ
อ่าเชิญคุณหมอผึ้งครับ
ค่ะก็แต่เดิมเนี่ยทางคนอีสานเนี่ยเขาจะไม่นิยมซื้อขายพระเพราะเห็นว่าเป็นบาปเนาะเขาก็จะมีการแกะสลักขึ้นมาเพื่อใช้เองในครัวเรือนเพราะว่าสมัยก่อนไม้นี่คือเป็นวัสดุท้องถิ่นที่หาได้ง่ายค่ะนอกจากแกะเพื่อบูชาแล้วยังแกะเพื่อสะเดาะเคราะห์แล้วก็แก้บนด้วยโดยจะเลือกใช้ไม้ที่แบบมีชื่อมงคลเช่นไม้พะยูงไม้ประดู่ไม้คูนไม้มะยมมะขาม
อืม มะขาม อืม
อะไรพวกนี้ค่ะ
ภาพไม้ที่เราเดินดูเมื่อสักครู่เนี่ยคุณหมอที่อยู่ในอ่าพิพิธภัณฑ์แห่งเนี้ย
ค่ะ อืม
อายุ สักเท่าไหร่ครับอายุเนี่ยอายุ
อืมที่เคยเห็นเนี่ยก็ร้อยปีได้ แต่ว่ามากสุดคิดว่าไม่เกินสองร้อยปี เพราะว่าพระพุทธศาสนาเพิ่งเข้ามาในดินแดนแถบนี้แค่ประมาณสองร้อยปีเอง
อืม อืมอ๋อเราเราก็นับจากตรงนั้นเอาเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเดินจตุจักรแล้วเจอพ่อค้าบอกว่าซื้อไหมจ๊ะ
อืม
ตั้งแต่ยุคทวาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าปลอม
อ๋อ ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้ว
อืม คือคือที่ที่เราพูดที่เราหมายความว่า ชาวบ้านเริ่มแกะสลักใช่ไหมเริ่มทำพระพุทธรูปไม้เนี่ย
<laughs> ก็คือพุทธศาสนาเริ่มเข้ามาในดินแดนแถบนี้ค่ะ
อืมเข้ามาแล้วก็เริ่มอืมครับ เพื่อจะหาที่ยึดเหนี่ยวอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้
อันนี้เล่าเพราะว่าหมอเคยเจอมากับตัวแล้วตอนไปเดินจตุจักรเพราะเราก็เป็นคนชอบงานพื้นบ้านไง
อ่า อ๋อครับครับ
ที่จตุจักรมันจะมีร้านขายของเก่าเชื่อพี่ตุ
อ๋อเยอะแยะเลย
เราก็ไปเดินดูใช่แล้วว่าเอ้ยนี่มันพระไม้บ้านเรานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะนิมนต์กับบ้านเรา
อืม
กับแผ่นดินเราเนี่ยอีสานเนี่ยนี่เจอเขาบอกว่าพระไม้อีสานตั้งแต่ยุคทวารเลยนะองค์ละสองพันอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
ครับ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่แล้ว
นะครับ อืมไม่ใช่แล้วแสดงว่าอืมต้องมีความรู้เรื่องนี้นิดนึงด้วยเวลาไปดูเนาะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว หลอกใครไม่หลอก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจริงถ้าถ้าเห็นพระไม้ที่อยู่ถ้าไม่ได้อยู่ในอีสานที่ไปปรากฏที่อื่นนะ
อืม
ถ้าบอกว่าชาวบ้านทำเนี่ย แต่หน้าตาจะไม่ใช่แบบรูปร่างสวยงามแน่นอน
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นฝีมือชาวบ้านเนาะ
อ่าแต่เดินเดินดาดาที่ว่าแบบดูแล้วขบขันนิดนึงจมูกมั่งปากมั่งอะไรแต่ว่า
ก็จะเอ็นดูเอ็นดูน่าเอ็นดูหน่อยหนึ่ง
อ่าแต่ว่าเขาก็ทำด้วยอะไรนะจิต
ด้วยใจศรัทธา
อ่าด้วยความศรัทธาจริงๆอันนี้อันนี้คือที่มันยิ่งใหญ่กว่าไอ้ตัวพระไม้
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมเขาบอกความศรัทธาที่ว่าใช่ไหมครับโอ้มันก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเพราะว่าบางทีเราไปเห็นเนี่ยเฮ้ยสวยอ่ะ
ค่ะ อืม
มันอาจจะเป็นของเมื่อวานก็ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเขามีวิธีการในการหาของ
อ่า อ่า
หลักสูตรหลักสูตรหลักสูตรของมอเราก็มีของทางคณะศิลปกรรม
<laughs> อือฮึ
อาจารย์นิยมก็ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้าถึงวิถีความเป็นพื้นถิ่น
ครับ
ก็มีเวิร์กช็อปให้ทำเนาะ
อืม
ทำเสร็จไม่พอนะสอนวิธีไว้ว่าปลอมให้เหมือนเก่าทำอย่างไร
<laughs> อันนี้คือที่คณะศิลปกรรมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
อืมที่เขามีการเรียนการสอนเรื่องพวกนี้ด้วย
ค่ะ
อันนี้นี่เวลาเขาพูดเรื่องอ่าของเก่าของแก่ เขามักจะมีเรื่องเล่าเนาะ
ค่ะ
เออมีเรื่องเล่าผมว่าเรื่องไอ้เนี้ยต้องมีเรื่องเล่าแน่นอนเรื่องพระไม้เรื่องอะไรนิทานก้องเลยใช่ไหมที่เออที่เราเรียกใช่ไหมอีสานเขาเรียก
มีแน่นอน มีแน่นอนค่ะ
มีไหมคุณหมอมีไหม
มีแน่นอนพี่ตู้อยากฟังเรื่องไหนเอา
เออ <laughs> เอออ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคุณหมอเล่านิทานก็เรื่องพระไม้ฟังนะครับอ่ะ
ค่ะ อืมเอาเป็นเรื่องแรกเลยเนาะเรื่องตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าอ่ะขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนดาวดึงส์ก่อน
ได้ โอ้
เออ
อืมอ่ะแล้วแต่คุณหมอ
<laughs> ที่ก็จะเป็นที่มาว่าของพระไม้องค์แรกที่พี่ตู้ถามถึงอะว่าถึงสองร้อยปีไหมอย่างเงี้ยทีนี้พอท่านขึ้นไปโปรดพุทธมารดาสามเดือนคือเข้าพรรษาใช่ไหม
อ่า ครับครับ ครับ
พระเจ้าประเสนทิโกศลน่ะเป็นสหชาติกับพระพุทธเจ้าเป็นเพื่อนสนิทกันท่านก็คิดถึง
อ๋อ
ก็เอ๊ะสมัยก่อนไม่มีกล้องถ่ายรูปที่จะถ่ายภาพแล้วมาดู
<laughs> ไม่มี
อ่าไม่มี
อืม
ก็เลยใช้วิธีเอาไม้แก่นจันทร์มาแกะสลัก
ไม้อะไรนะ
เป็นรูปไม้แก่นจันทร์
โอ
มาแกะสลัก
้ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะ
ใช่ก็เลยเป็นที่มาของพระแก่นจันทร์
โอ
ในปัจจุบันด้ว้ย
เอามาแกะแกะ
เออมาแกะสลักเป็นรูปพระพุทธเจ้า
โอ้
อืม
เพราะมันมีภาพถ่าย
ก็เป็นตำนานว่าเนี่ยคือพระไม้องค์แรก
โอ้ครับครับ
แต่อยู่ที่ไหนก็คงจะสูญสลายไปตามกาลเวลาแล้วอืม
ครับครับเพราะมันนานมากแล้ว
นานมากสองพันกว่าปีเนาะอืม
อืม อืมแล้วจากฟังเรื่องเนี้ยเรื่องไอ้อะไรนะที่คุณหมอเคยเล่าผมฟังอะเรื่องอ่า กัปตันอเมริกาเลย
อ๋อกัปตันอเมริกาเรื่องพ่อตาเล่าให้ลูกเขยฟัง <laughs> เออ
<laughs>
ก็อ่าตอนตอนช่วงแรกเนาะที่เล่าให้พี่ตู้ฟังไปว่าพระไม้เนี่ยก็ผลิตสร้างจากไม้ที่มีชื่อมงคล
อืม ครับ
ต่างๆไม้พะยุง
ครับ
มะยม
ครับ
ไม้กระโดนมูกเกี้ยมูกมันต้นแก้วอะไรพวกนี้เนาะแต่มีไม้อยู่ชนิดหนึ่งที่ชื่อไม่ได้บ่งบอกความเป็นมงคลเลยแต่ก็มีการนำมาสร้างพระเหมือนกัน
ครับ อืม
ตามตำนานเราถึงชายคนหนึ่งชื่อว่าท้าวสีโคตร
ครับผม
ท้าวสีโคตรเนี่ยแกเป็นคนอ่อนแอผอมแห้งแรงน้อย
อืม
เออแต่แกอยากเป็นทหาร
อ๋อ
พล็อตคล้ายๆกัปตันอเมริกาตอนแรก ที่แกจะผอมแกจะจ่อยมากแต่แกอยากเป็นทหารเออจ่อยแบบนั้นเลยนี้
<laughs> อืมมันจอยโพด
ก็ไปสมัครเข้ากองทัพเพื่อนก็ว่าโอ๊ยจ่อยจ่อยโพดให้ไปเป็นคนครัว
<laughs> เอ
ท้าวศรีโคตรก็อาอยู่ในกองทัพแต่ว่ามีหน้าที่ทำกับข้าวให้พวกเพื่อนทหารที่ไปรบแล้วกลับมากิน
อืม
นี่สมัยก่อนเนี่ยเวลาหุงข้าวมันต้องหุงด้วยวิธีเช็ดน้ำ
อืม
คือใส่น้ำเข้าไปพอท่วมๆพอน้ำเดือดปุ๊บเอาคนคนๆนิดนึงแล้วก็รินน้ำออกปรากฏว่าวันนั้นน่ะไม้คนข้าวไปอยู่ไหนไม่รู้แกก็เลยคว้าไม้อะไรก็ไม่รู้ใกล้มือแถวนั้นน่ะมาคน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 เสร็จอ่ะแล้วก็รินพอข้าวสุกก็ไหนมาชิมสิพอชิมแล้วโอ้โหรู้สึกมีพละกำลังขึ้นมา
ครับ อื
อืมก็อยากจะอวดเพื่อนก็เลยเหนี่ยวยอดต้นยางลงมา
ม ต้นยางยางนานี่
ยางนานะไม่ใช่ยางพารานะ
โอ้ ไม่ธรรมดา
เหนี่ยวยางนาลงมาเสร็จแล้วก็เอาหม้อหุงข้าวอ่ะผูกไว้ที่ยอดยางนา
หรือว่าก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนโอ
ดีปุ๊บขึ้นไป อืม้ ทีนี้เพื่อนรบทัพกลับอยู่กลับมาใช้หลักข้าวยุใสหิวโมโหหิว
อืม
ท้าวสีโคตรก็ชี้ขึ้นไปบนยอดยางนาเพื่อนก็โอ้เอาขึ้นไปไว้เฮ็ดยางเอาลงมาเดี๋ยวนี้เออ
อืม อืม อืม
เท้าก็เหนียวยอดยางมาแสดงพละกำลังให้เพื่อนดูอืมอย่างนี้เลยเพื่อนก็โอ้โหทำไมกลายเป็นอย่างนี้เท้าก็เอาข้าวให้เพื่อนทุกคนกินก็มีพลังไปรบแล้วก็ชนะก็เฉลยว่ามันน่าจะมาจากไม้ที่เอาไปขนข้าวซึ่งบังเอิญว่าไม้นั้นน่ะคือไม้งิ้วดำ
อืม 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 ไม้งิ้วดำ
อืมงิ้วดำ
ปกตินี่มันจะเป็นสีขาวเนาะ
สีขาวอันนี้สีดำอืม
แต่นี่เป็นสีดำอืมโอ้มันจะมีด้วยเนาะมี
มีมีค่ะก็เคยเห็นอยู่องค์หนึ่ง
อืม อื
ที่สลาไม้ทางภาคเหนือแกมาอบรมเนอะเอามาให้ดู
ม ก็เลยกลายเป็น ไม้ที่แบบไม่อยู่ในในในระบบของไม้มงคลแต่เออ
ในสารบบชื่อ แต่มีความเป็นมงคลว่า
อืมกินแล้ว
ถ้าใครได้ครอบครองเนี่ยจะแข็งแรงอายุยืนเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อื มไม่มีปัจจุบันมีคนเอาไม้แบบนี้ไปไม้งิ้วดำไปทำทำพระพุทธรูปอะไรบ้างไหม
อืม ก็มีค่ะมีค่ะเอ่อเคยเห็นสลาท่านหนึ่งของเมืองเหนือเนี่ยแกมาเป็นครูภูมิปัญญามาอบรมให้บ้านเราตอนที่บ้านเราจัดงานแปดสิบสี่พรรษาให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ตอนนั้นน่ะตัดแต่งกิ่งต้นคูณกัน
ครับ ครับ
ทั้งเมืองอ่ะ
ครับ
แล้วก็อุ้ยเสียดายจังไปทำอะไรดีก็เกิดเป็นโครงการนำบุญใส่ใจสลักไม้ค้ำคูณ
โอ
ขึ้นมา
้ก็หลายปีมาแล้วนะเนี่ยอืม
แล้ว แล้วสลามท่านนั้นน่ะพ่อคำอ้ายเด่นดวงตาก็มาเป็นคนอบรมให้
ครับ
ให้ทุกคนได้เวิร์กช็อปแกะพระ
อืมแล้วแกมาเกี่ยวอะไรกับไม้งิ้วดำที่ว่าคือแก
แกก็แกก็มีไม้ของแกพกมาแกก็เอามาให้ดู
ก็คือไม้งิ้วดำนี่แหละ
ใช่
โอ
ก็เป็นพระพุทธรูปปางวันจันทร์อะปางห้ามญาติสีดำเลยสีดำเลย
้ สีดำเลยใช่ไหม อืม
ปกติถ้าเราเห็นเนี่ยจะเป็นปางนั่ง ท่านั่งกันทั้งนั่งสมาธิทั้งปางมารวิชัยเนาะปางที่ยืนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมเพราะว่าแตกหักง่ายตรงส่วนมือส่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ของพ่อคำอ้ายแกก็แกะแล้วแกเอามาต่อใช้กัน
ครับ อืมอ๋อใช่ แสดงว่าก็ยังมีมีคนใช้ไม้แบบนี้อยู่หายค่าถ้าจะหายากนะดูท่าทางไม้ที่อุดรเนี่ย
ใช้ ค่อนข้างหายากหายากมีคนนำมาใช้ทำเป็นเครื่องดนตรีก็มีบอกว่าเสียงไพเราะมาก
โอ้เหรอ
อืม
แสดงว่าอืมมีคุณค่ามาก
ใช่ค่ะ
หายากมีคุณค่ามาก
หายากอืม
เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมถามนิดนึงพระพุทธรูปที่พี่น้อง คนอีสานแกะเสร็จแล้วเนี่ย เขาต้องมีพิธีปลุกเสกอะไรไหมหรือยังไงพระพุทธรูปเนี่ยเขาจะไปไหว้อะไรยังไง
ก็จะเป็น ก็จะเป็นพิธีที่เรียกว่าพิธีเบาตาค่ะพี่ตุ
หมอตา
เทียบได้กับพิธีเบิกเนตร
อ๋อก็คือเบิกเนตร
อืม
อืมเปิดตามันเถอะ
เปิดตา
เขาก็ทำยังไงครับคุณหมอ
ก็ไม่ยุ่งยากค่ะแค่ มีดินสอเนี่ยขีดทำเป็นเหมือนเปลือกตาบนเปลือกตาล่างแยกกันแล้วนะ
ครับ
แล้วก็สวดบทพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรตอนที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะมีดวงตาเห็นธรรม
ครับ
จบ
อืม อืมก็คือ
แค่นั้น
อ๋อก็คือว่าคือหลังจากที่พระเราแกะเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไปให้พระพระพระพุทธเออพระพระที่อยู่ในวัดเนี่ยสวด
ใช่
แล้วก็เบิกเนตร
ใช่เพราะว่าตอนแรกตอนที่ทำอะยังไม่เบิกเนตรเพราะว่าอาจจะมีกิริยาไม่เหมาะสมอ่ะ
ขีด อืม
เออแต่ว่าถือว่าท่านไม่เห็นเราก็ไม่บาป
ครับ ครับอืม
<laughs> ทำเสร็จแล้วค่อยไปบอกตา
ครับ โอ้อันนี้คือทำคือไม่ต้องไปรอเทศกาลคือทำได้เลย
ก็ทำได้เลยแต่ว่าถ้าต้องการความเป็นสิริมงคลเราก็อาจจะดูฤกษ์ดูยามนิดนึงก็ได้ว่าวันนี้วันดี
ถ้าเรา อ๋อ ครับ
หรือวันเกิดเราเอาไปทำวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ้ได้ความรู้เยอะมากครับของเรื่องของพระไม้อันนี้แค่เริ่มต้นนะแต่ว่าเรายังมียังมีเรายังมีโปรแกรมกันอยู่นะครับว่าเราจะไปดูพระไม้ ในเป็นพื้นที่อื่นๆด้วยแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องคอยติดตามดูนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับผมและนี่คือรายการพูดจาภาษาไทบ้านนะครับ
อืม
วันนี้ผมกับคุณหมอผึ้งก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคอยติดตามเราต่อนะครับว่าเราจะพาไป ดูงานพุทธศิลป์ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนรู้ประสบการณ์งานพัฒนาชุมชน ในรายการ พูดจาภาษาไทยบ้าน